สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะผมนายกระตุกคุงนะครับหรือเกม Deadlight นะฮะพระโอโอไป <laughs> มันจะพังประตูมาแล้ว อ่ากับ Deadlight part ที่สามนะฮะสัปดาห์นี้สนับสนุนโดย Global Game Store นะฮะแกได้เกมแท้ราคาถูกร้านนี้เลยครับ โอเคนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมา มาจริงๆแล้วคุณ เอ็ม อาร์ นะครับตบมือหน่อยครับ ฮัลโหล โอเคครับ คุณ เอ็ม อาร์ เป็นเล่นเกมนี้จบมานานมากแล้วนะฮะ ก็เป็นไกด์ได้นิดหน่อยนะฮะ โอเค ต่อเลยดีกว่าครับ เนี่ย มันจะพังประตูมาไหมเนี่ยพอเดี๋ยวแป๊บนึง รีบค้นหาหาของก่อน นี่รีบไปดีกว่า ผมว่ามัน ผมกลัวมันพังมาว่ะ เออยิงยิงยิง โอเค อุ้ย โอ้ต้อง โอ้โห ต้องวอลจัมป์มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแล้ว คือไปกดเรียกแม่งมาทำไมเนี่ย ไปแล้ว เออ ผมว่ามันจะมาทางนี้ว่ะเฮ้ย ถ้าลงไปมันมีอะไรไหมผมผมผมไม่ลงไม่ลงไม่ลง ผมไม่ต้องลงว่ะ เจออะไร เจอรูป ถ้าลงไป ตรงนี้มีทางไปไหม ไม่มี ต้องลงไปอย่างเดียวใช่ไหม อ๋อ กูจะไปเป่าเรียกแม่งมาทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็ปิด อุ้ย โอ้ย เฮ้ย ลืมเอาไปกันว่ะเฮ้ย ทางไหนไปทางไหน โอ้ กดผิด มันลงมาไม่ได้ ลงมาก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  โอเค รอด ตัวเดียวไม่กลัวหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิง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  อืม ทีเดียวตาย โอ้ยเฮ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 ้ย เร็วเร็วดิเว้ย มันไม่ได้มีอะไรเฮ้ยมันอย่ามายุ่ง โอเค โอ้ย เพลงแม่งคนเราหลือหลัน <laughs> วิ่งเรนเดลวิ่งกูไม่อยู่หรอกเรนเดลไม่ต้องบอก วิ่งอยู่แล้วเรนเดล ไปไปดิไปดิไปดิ โอ้ยนอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องวอจัม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ไปไปไปเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ขับอันนี้ไม่ขับมาเร็วเดิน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  โอเค วอจำเริ่มคล่องแล้วครับโอเค ไปไป โอ้ยยิ่งกว่า Assassin's Creed เมื่อกี้มีนะให้จับได้แต่ผม ผมยังไม่จับนะ มีให้เหมือนแบบ หาของนั่นนะฮะแต่ <laughs> จังหวะนี้ก็ไม่น่าใช้เวลาหา รอดครับ กระจอกว่ะโอ้ อ่า cutscene ครับ อืมวิ่งวิ่ง
The end of the line.
โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยทางตัน อืมข้างหลังเนี่ยเป็น ร้อย
Nobody knows when the end will come.
ไม่มีใครรู้หรอกว่า เอ่อตอนจบมันจะมาถึง
Till it's too late.
ถึงรู้มันก็สายไปแล้วอ้าว นี่ได้ดินเปิดอ่ะอ่ะแขนใครเอ่ย
ยังวะ
เออกระชากไปกระชากไปแดก ไปแล้ว
จบแล้วบอกด้วยนะ
ไปแล้ว
เอาจบแล้วบอกด้วย
ฟิวกูแคสเกมอยู่ฟิว
เอาเหรอ รถทีเว้ย
ย้อนอดีตครับ
นี่เข้ามายังหล่อเลย
เป็นตอนที่เมืองยังแบบยังดีอยู่ ตอนที่เมืองยังดีครับ
เล่นอะไรอยู่อ่ะดอทเอนี่
กูบอกว่ากู cast เกมอยู่ฟิว
เออจำไว้
จำไว้อะไรเนี่ยโอ้ฟิวปิดไมค์ก่อนฟิว
เยี่ยมาโคตรหล่อเลย
โอเคนะครับกลับมากันต่อนะครับ เป็นเมืองยุคก่อนที่ Shadow Zombie แบบจะจะมาไอ้บุกเมืองนะฮะเรนเดลแม่งตัวดำคนเดียว โอ้โอ้ อ่าอ่าสีสีเปลี่ยนสีเปลี่ยน ก็ประเด็นหลักของ part นี้จะอยู่ที่ไอ คนที่แม่งมาจับขาเรานะฮะไม่รู้ว่าเป็นใครนะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ ตอนนี้ฉันถึงบ้านของฉันแล้ว อันนี้อ้าวนี่บ้านเราเหรอบ้านเรนเดลเหรอ เรนเดลเข้าบ้านไปอ๋อ เปิดประตูบ้านไม่ออก เรนเดลประตูให้ผลักเรนเดล มึงดึง โอเคถึงแล้ว เอาใครหน้าตามึงเหี้ยมากมึงใช่ไหมที่กระชากแขนกูมา แบบว่าขอดูเลือดหน่อยได้ไหมโดนกัดไหม ไม่ใช่เลือดฉันหรอก อืม อย่ามาใกล้ฉันนะ สบายสบายนะอย่ามาแตะ นายคือใคร เรนเดลมันจะรังเกียจเขาเลยนะเขาใส่ช่วยนายนะเรนเดล อ้าวแล้วปืนหายวะเฮ้ยโอ้โหย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วมึงไปได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงนะ อุ้ยมึงผ่านได้ไงวะไม่ใช่มัน เป็นกับดักหมดเลยนะฮะ The Rat ชื่อ The Rat ตัวเมื่อกี้นะฮะ Had take your weapon บอกว่า The Rat เอา weapon ของนายเอาอาวุธไปแล้วต้องจำให้ดีว่า Shadow นะฮะ อ๋ออย่าไปสู้กับ Shadow จนกว่าจะเจออาวุธ อุ้ย ก็น่าจะเรียกชาโดมาเรียกชาโดมาแล้วก็ให้กับดักทำงานเราก็รีบวิ่งไปนะครับ โอเคตรงนี้แหละไป เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้ลอง ผมว่าอันนี้มันต้องมีอะไรอย่าง มันไม่มีว่ะ กดอะไรนะกด F อ๋อมีการร่วมมือกันระหว่างไอ้ The Rat กับกระเป๋าป่าปุ๊บให้กดเลย อืมเนี่ยบอกที่นี่ safe แรดมึงบ้าไปแล้ว safe มากเลยอะเพื่อน พูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ตรงนี้นะครับล่อให้ Shadow มานะครับ มาแล้วพ่อ พอเราทำงานปุ๊บเราก็รีบขึ้นไป เฮ้ย เกิดเลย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  ตรงนี้ ไม่ได้ว่ะ โอเคก่อนนี้ เราขึ้นไปบนนี้ ผมปรับปุ่มเป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งแนวพวกนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ เจ็บไหมเจ็บไหมเดียวเจ็บไหม <laughs> หัวทะลุเข้าไปเลย เออ อ่า ต้องบอจำครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหมือน เหมือนจะไม่ค่อยอยู่ โอเค ไปไงต่อนี้ อันนั้นแรดแรดใช่ปะ ตอนนี้ไหนยังฉันชื่ออะไร แรดรู้ทุกอย่างเลย เปิดประนี่บอก เปิดประตูให้ คือมึงก็นะ มึงให้กูไปดีๆเนี่ย โอ้ยสัตว์มึงชิวมากเลยอะเพื่อน กูจะตายอยู่แล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวลากลากมาลากมา เป็นด่านเดียวกับ จำพวกกับดักนะครับ ก็ ประเด็นหลักของพาร์ทนี้ก็อยู่ที่พวกกับดัก อ่าโอเค กับ ซ้ายขวาครับ ทางนี้ อันนั้นอ๋อนั่นเป็นทางเก่าทางนู้น อันนี้ชาโดต้องให้กับดักช่วยนะครับ และตอนนี้มีอะไรไหม อืมถ้าตกกูก็ระแวงนะ อุ้ย ตรงเนี้ยผมว่ามีนั้นผม ต้องดูแผนแล้วมันเมื่อกี้อะเผื่อวิ่งเลยตกมา ไม่มีเวลาให้มาถามแล้ว เออไม่มีเวลาให้ตอบ จะไปไงอะ ไม่มีใครมาด้วย โอเคมาทางนี้ ไอ ดี card โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ทางบันไดเหมือนไม่ค่อยจะ เฟอร์เอดคิดยังไม่ต้องการตอนนี้ บันไดไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ใช้ครั้งเดียวป่ะนี่ นะโอ้โหย เนี่ยนะล่อมาล่อมามีอะไรไหมตรงนี้ อืมตรงนี้ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวมันมันต้องใช้สมอง ตรงนี้ผมกระโดดผ่านไปได้ เดี๋ยวตรงนี้ โอเคโดดไปได้อยู่ อุ้ยโอ้โหโอ้โห ตรงนี้จะเป็นทางตันนะครับ ตรงเออ ตรงนี้มีอะไรไหม เออประตูกับดักมันปิดอยู่ แลนแมนตรงนี้นายทำอะไรแลนแมน กด F ให้แลนแมนเปิดนี่ให้เปิดประตูให้ อ๋อเปิดประตูกับดัก หัวเราะหัวเราะ หัวเราะนะหัวเราะ เจออะไรพวกนี้ อ๋อเจอ หนังติ๊กนะครับ กระสุนกระสุนไม่จำกัดด้วยโอ้โหยิงแบบโค้ง นะค้นค้น อ๋อเราก็ไปยิงตัวนั้นปะที่มันเป็นเป้าให้ นี่ตรงนี้ นี่ เป็นไงเรนเดล นี่เย้ได้อยู่กับแรนแมนแล้วนายอย่าทิ้งนะแรนแมน ครับ ครับ อืมแรนแมนทิ้งเราไปแล้วแรนแมน ตรงนี้ slingshot is small object บอกว่าพุ่งผ่านพวก object เล็กๆได้ ข้างบนมีอะไรไหม โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้โห อ๋อ แล้วเราก็ดันมันไป ดันไปหนามให้หนามมัน หักนะครับ โอเค โอ้โหอย่า เฮ้ย ตัวนี้มีหนาม เล่นอะไรวะเนี่ย โอเค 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 นุ่ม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  อ๋อ นี่เป็นเพื่อหมอบใช่ไหม แบบหมอบหลบได้ โอเค ฮะ เดี๋ยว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 นะเล่นเดียว เดี๋ยวใจเย็นแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมัน อ๋อ อย่างงี้ โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ รีบตายเร็วงั้น รีบตายเร็ว โอเคนะครับ ถึงตอนกับดักนะครับ ไม่ต้องกด control เพื่อม้วนตัวหลบนะครับ โอเค มีเวลาไหนให้กูม้วนวะเนี่ย ตอนอื่นไม่ตายมาตายบ่อยตอนนี้ เดี๋ยวพอได้ เฮ้ย ได้แล้ว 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 โอเคครับ ในที่สุดก็ผ่านนะครับ กว่าจะผ่าน โอ้ เออ ช็อก ทีนี้มาก โอเค ตรงนี้ให้ยิงหนังติ๊ก โอเค กว่าจะผ่านครับตรงนั้นก็ นะ ตรงนี้เหมือนยิงได้ หรือเปล่า ไม่ยิง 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 โอเค ตรงนี้มีอะไร ตรงนั้นมียิงนี้ได้ โอเค โอ้โห เกือบ เกือบ อืม เกือบวันนี้ยิง โอเคอย่างนี้ เราก็มาตรงนี้ เราก็สไลด์ลงไป เราก็มาตรงนี้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นี่มีกับดัก บอกให้บอกไอ้แรดแมนให้นี่ครับ ให้เลื่อนนี้ลงมาแล้วเราก็กระโดดไป โอเค ทำไมเราไม่ตามแรดแมนไปว่าไม่เข้าใจ happy บ้าอะไรแรด ว่า happy เลยอะแรด ใครต้องเล่นเดียวเขาก็ไม่ตกใจไม่ไง แบบเฉยๆนะเจอกับดักพวกนี้ <laughs> แต่คนเล่นนี่แบบเงิบอะ เหนื่อย แรดทำไมนายไปทำอย่างนี้ อ่ะจู่ๆก็จอดับ
When times change, men
เมื่อเวลาเปลี่ยน
must change, Mister Wayne.
คนมันก็เปลี่ยน
The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here.
มันบอกว่า The The Rat รู้
Evil cat never looked for a live rat in a rat trap.
รู้ทุกทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับจุดๆของโลก อ่ะอ่ะ ทำทำทำไมหน้าเปลี่ยน
Make yourself at home, and don't worry about the smell. Rest now. Take what you need.
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
เคซี่ โอนแมน
You should have been back by now.
เราว่าจะได้อะไรก็เอาไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
He can leave. The outside doesn't burn him. You should have been back by now. You should have been back. I know where he is. He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash. The rat smells the danger. You could help me. You could look for it, right, Mister Wayne?
I already told you I need to find my friends.
Help the rat, and the rat can help you, Mister Wayne. The rat hears many things. He can find where your friends are, maybe even your family. Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
An eye for an eye, right? That's fine. I have a debt to pay you for saving my life.
บอกว่าให้ The Rat ช่วยนี่ก็ไม่ต้องไปช่วยหรอก โอเคนะครับก็ คงจะจบกันไปนะฮะสำหรับ mission นี้นะฮะก็ part นี้ก็ <laughs> fail ไปหลายรอบมากเลยครับ ก็ตัดคลิปไปเยอะมากอ่ะเออก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับ part นี้ก็ สุดยอดแล้วก็บ๊ายบายนะฮะบ๊ายบาย